สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาน้อย อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้เช้าๆนะครับอยู่ที่ศรีสะเกษจะออกไปงานที่อุบลครับ วันนี้มีงานที่งานเป็นงานประเพณีของอำเภอครับ งาน ประมาณผู้ ประมาณคุณล้านครับ ตอนนี้ก็เลยมาเช้าๆก็เลยมาแวะ ไหว้ ศาลแม่ฮันนี่นะครับอยู่ศรีสะเกษครับเอาพาพี่น้อง เช้า บรรยากาศตอนเช้านะครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ช่วยได้ลูก ช่วยไหว้ก็จะมีมาลัยน้ำแดงน้ำเปล่าถวายท่านลูก ชุดหนึ่งก็จะมีน้ำแดง น้ำเปล่า กุหลาบก็ได้
ครับ
ละไมแดงก็ได้ละไมสดก็ได้
ชุดเท่าไหร่ครับ
นะชุดหนึ่ง50 บาท
50 บาท
มีมาลัยน้ำแดงน้ำเปล่า
ครับเอาชุดหนึ่งครับ
เอาชุดหนึ่งเนาะ
สแกนได้เนาะ
ได้ค่ะ เอาด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับ
เอาลูก ไหว้ด้วยกันได้
ครับมาด้วยกันได้นะ
จ้าไหว้ได้ไหว้ได้ โทษนะคะ
50
50 บาท มีน้ำด้วยนะ น้ำแดงน้ำเปล่าเอาคนละขวด กินได้ไหม
เดี๋ยวแม่วางก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมถือผมสแกน
จ้ะขอบคุณค่ะ
50 ครับ
ช่วยก็ได้
เป็นยังครับ
ให้โชคให้งานเยอะๆ คนติดตามเยอะๆนะลูกจ้า
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
น้ำถวายได้ท่าน
เอาพี่น้อง
ได้จุดธูปด้านหลังก็คือ
ไป ของไหว้นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกัน โอ้ขนลุกครับ ครั้งแรก ครั้งแรกที่มานะครับ ขนลุกครับ ผมเป็นคนกมลาไสย
ก็เลยเห็นแล้ว
เออ
เลขไหมคะค่าน้ำเปล่าเลย
ขนลุกครับคุณแม่
น้ำเปล่า
เข้ามาฮอดยังเป็นขนลุกอยู่
ดีเลยลูก
เอาซึ่งผมเป็นคนนั่นกมลาไสย พอดี เมื่อคืนนี้ก็งานสาวน้อยอีหลาอุ๋งอิ๋งไปอยู่ บ้านนั่นเปื่อยนี่ไหมครับ
อ๋อบ้านเปื่อยนี่เดี๋ยวเพิ่นสิไปอุบล
พอดีผมมาทำ YouTube กับไอ้
สาวน้อย
สาวน้อยนี่แหละ
จ้ะให้การงานงานการหลายๆได้ลูกเด้อมาหอกับคนลูกให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ครับ ครับขนลุกครับ
FC หลายๆลูก
ครับขอบคุณครับ
ให้ไปตกบ่อเงินบ่อทองกับบอโจเนาะ
ครับครับ
ให้เจริญรุ่งเรือง
ก็ตามเบิ่งตั้งแต่เพิ่นนั่น มาแล้วก็มานี่ล่ะแก้บนมาทางหลังเนี่ย
นี่เพิ่นมาอยู่แถวนี้แหละแต่กี้บ่ทันได้ลาดปูนเพิ่นก็มา
ครับ
พวกออมแอมพวกหยังก็มานี่แหละวัดศิวดลก็มานี่แหละ
ครับ แม่นพระเอกวัดก็เพิ่นเห็นมา
นะเพิ่นมาตลอดแต่เพิ่นก็สิล้วงไหน้องอุ๋งอิ๋งนะสิล้วงอยู่นี่ประจำจ้ะ อุ๋งอิ๋งก็สิมาล้วงไหนี่แหละลูก
ครับ
อ๋อมันซื้อไปเลยไม่ได้มันมียางชุด มันมียางละชุด
พี่น้อง FC เพิ่นก็
หมายถึงว่ามันอย่างละสีถ้าซื้อไปมันก็จะไม่มีความหมาย
มา
ไม่หนูก็ซื้อไปใส่เองไง
เรามา ไหว้ขอพรนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพ ศาลแม่ฮันนี่เด้อครับ อ๋อขนลุกครับพี่น้อง เดี๋ยว ถ่ายคลิปแล้วจะสิได้ ไหว้ขอพรนะครับคลิปนี้ พาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับมาขอพรกราบไหว้ขอพร ครับ ครับปิงปองนะครับที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเรา ได้มาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็เคยมานะครับ จับอยู่นี่แหละครับผม
ชุดให้เป็นของ
นะครับ นะครับเอาพาพี่น้อง มาบรรยากาศก็ บรรยากาศ บ่รู้ครับ พูดไม่ถูกนะครับ บอกเลยแต่ว่าขนลุกนะครับ มาลาไสนำกันนะครับ มาไหว้ศาลแม่ฮันนี่
หมูทอดจะมีด้วยนะ หมูทอดข้าวเหนียว
นะครับ พี่น้อง
หมูทอดข้าวเหนียว
เบิ่งด้านหลัง
ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับผม ครับผม พอดีได้มีโอกาสผ่านมาก็เลยมาไหว้ศาลแม่ฮันนี่ เป็นคนกมลาไสยครับ ผมเป็นคนกมลาไสยบ้าน
อ๋อ บ้านเดียวกันกับแม่ฮันนี่เนาะ
แม่น แต่คนละตำบล เพิ่นอยู่ตำบลดงลิง ผมอยู่ฆ้องชัย แต่ก่อนฆ้องชัยมันขึ้นกับกมลาไสย จั่งแยกออกมาเป็น
ขอให้ได้ตัดสิ่งดีๆ เด้อ
ครับ พอดีเมื่อคืนนี่ก็วงสาวน้อยเพิ่นเล่นอยู่ไอ้บ้านเปือยนี่ไหมครับ ก็สิออกไปอุบลต่อ ก็เลยแวะมาไหว้ขอพรเพิ่นครับ ขนลุก ขนลุก เขามาฮอดก็ขนลุกครับ บรรยากาศ ครับ ครับ เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สิเข้าไปไหว้ศาลแม่ ไปจุดธูปนะครับ นำน้ำแดงนะครับ นำน้ำแดง นำน้ำ ไปจุดธูปบูชา แล้วก็ไปนำน้ำถวายเพิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันในคลิปหน้านะครับ สิเดินทางไปอุบลต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้ศาลแม่ก่อนนะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่อง สอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ ขอบคุณครับ